ที่ติดของฉันอัปเดตนะ
ได้เลยไหม ได้เลยไหม อ่ะปิงครับมาร่วมเดินแบบในงานวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึกครับ
ครับก็วันนี้ครับมางาน เดินแบบวันเด็ก
ครับประมาณเด็ก
ของทาง M Sphere ใช่ไหมครับก็วันนี้ก็
ครับ
ไม่เคยเหมือนกันก็สนุกมากครับวันนี้ก็ ตื่นเต้นครับ
ตอนเดินเป็นไงมันเกี่ยวกับเรื่องวันเด็กด้วยเหมือนกันครับ
ก็ตื่นเต้นดีนะครับแบบไม่เคยมาเดินแบบวันเด็กมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเกียรติมากครับที่ทาง M Sphere ได้เชิญมา
กับน้องๆมีหลายคู่ด้วย
โอ้ยน่ารักมากครับทุกคนน่ารักมากแล้วก็มีนายแบบนางแบบอีกเยอะมากๆน่ารักมากเลย
วันเด็กปีนี้ของปิงเป็นไงบ้างครับ
วันเด็ก วันเด็กปีนี้ก็ ไม่ได้ทำอะไรแล้วก็มางานที่ M Sphere นะครับไม่ได้ไปไหน
คำขวัญเรายังจำได้ไหมครับว่าแบบ
อะไรนะครับ
คำขวัญวันเด็ก
คำขวัญวันเด็ก ปีนี้เหรอครับโอ้ไม่รู้อะไม่รู้
ไม่รู้เลย
ไม่รู้
อ่ะให้ปิงบอกแรงอยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆละกัน
ให้
เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆอะครับก็ แบบถ้าน้องๆคนไหนแบบมีความฝันก็อยากให้แบบ ตั้งใจทำให้สำเร็จนะครับ เพราะว่า พี่เชื่อว่าน้องๆทำได้ครับ นะครับ
อย่างตัวปิงเองมีอะไรที่แบบว่าเคยฝันตอนเด็กแล้วตอนนี้ทำได้แล้ว
ก็การเป็นแบบนักแสดงการเป็น
ตอนนั้นเราคิดฝันยังไงบ้าง
ก็ อยากแบบ เป็นนักแสดงที่แบบมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมีคนรู้จักมีคนรักครับผม
ตอนนี้เดินมากี่ก้าวแล้วพี่ปิง
แล้วตอนนี้ มันได้เลย
มากี่ก้าวแล้วอะ
เราคิดว่าเราใกล้ความฝันเราขนาดไหน
ความฝัน
เอา8 ก้าวแล้วกัน <chuckles> 8 ก้าว
ตั้งไว้ทั้งหมดกี่ก้าวลูกที่เราตั้งไว้
ก็โอ้ไม่
หรือว่าไปเรื่อย
ก็ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อย
ในวันนี้พี่ปิงมีความสุขกับการเป็นนักแสดงยังไงบ้าง
ๆก็รู้สึกว่าแบบมีแรงตื่นที่จะแบบไปทำงานในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ แบบ ยังไงอะมีความสุขมากกว่าใช่ครับ
พูดถึงเรื่องการถ่ายทำบ้างตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องอะไร
การถ่ายทำก็คือตอนนี้ถ่าย ครบหมดแล้วนะครับก็เหลือ ซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับจะ on ช่วงกลางปีนี้ครับครับผม
character เรื่องนี้เป็นไงลูก
character เรื่องนี้จะเป็น เกี่ยวกับบาสครับใช่ครับแล้วปิงจะรับบทเป็นกัปตันทีมบาสใช่ถ้าใครอยากรู้ว่าปิงเล่นเป็นกัปตันทีมบาสเป็นยังไงก็
มา ครับ
เชิญรับชมได้นะครับทาง Viu Original นะครับ
แต่พื้นฐานปิงมีอยู่แล้วป่ะคะการเล่นบาส
มีนิดหน่อยครับแต่ว่ามีคนสอนเยอะอยู่ครับมีคนช่วยสอน
ปิงมีแล้วหนึ่ง
ที่มีหนึ่งนะที่มี
ใช่ คือแทบจะทั้งหมดใช่แทบจะทั้งหมดเลยครับผม
สนุกไหมคะการถ่ายทำเรื่องนี้
สนุกครับเหนื่อยแต่ว่าสนุกมากใช่ครับเหมือนแบบ มันเล่นเป็นทีมด้วยมีคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเวลาเข้ากันแบบเยอะๆสนุกมากเวลาแข่งก็คือเหมือนแข่งจริงเลยใช่เหนื่อยจริง
อันนี้คือความผ่านไปเก็บก็จบแล้วสำหรับ
จบแล้วครับจบแล้วเพิ่งจบ
อะไรที่เป็นประสบการณ์ใหม่ในกอง
ก็ น่าจะเป็น อ๋อดังใช่อุ้ย
ดัง
อุ้ย
ปอยเหรอ
spoil อ่ะ
ไม่รู้
อุ้ย spoil อ่ะ
เลย
ไม่ก็อย่างการเล่นกีฬาแบบถ่ายซีรีส์แบบเล่นกีฬาแล้วก็
เออ
อาจจะเป็น มันก็ได้เจอผู้กำกับใหม่ได้เจอเพื่อนร่วมงานใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
คิดว่าเรื่องนี้มันสนุกยังไงแบบแฟนๆจะต้องแบบห้ามพลาดยังไงบ้าง
ว้าว
ผมว่า เรื่องนี้เดือดอยู่ใช่เพราะว่าผมเป็นกัปตันแล้วไง ทุกคนก็ต้องเชื่อฟังผมไงเออ
มันจะเป็นแนวไหนอะคะ
กีฬาเลยบาส
กีฬาบวกกับอะไร
มันก็จะเป็น เป็นกีฬา จริงๆไม่ค่อยอยากพูดเยอะเท่าไหร่เพราะว่า
กลัวหลุด spoil
กลางปีนี้ดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวผมโป๊ะเดี๋ยวผมโป๊ะ
อ่ะพูดถึงการร่วมงานกับพี่มีนอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างต่อเนื่องเลยนะ
เรื่องนี้ต่อเรื่อง
ก็ ก็เหมือนเดิมครับก็อบอุ่นเหมือนเดิมเวลาได้ร่วมงานกับพี่มีนก็รู้สึกสบายใจเสมอแต่ว่าตอนนี้เขาไปมิลานไง
ก็
ปล่อยผมมางานวันเด็กที่เอ็มสเฟียร์ ก็อยากไปมิลานกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
ติดต่อได้
ติดต่อได้
อยากแบบใช่ติดต่อได้เลยนะครับ แบบอยากแบบไปเจออากาศหนาวๆอะไรอย่างเงี้ย
คือร่วมงานกับพี่มีนตลอดมีนปิงคือต้องติดกันตลอด
ใช่ มีนปิง
แล้วแฟนคลับก็ยังหนาแน่น
แน่นอยู่
ใช่ก็เนี่ยขอบคุณวันนี้แบบ แฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมากครับแอเรีย86น่ารักมากครับ
ล่าสุดก็ครบรอบไป1 ปีแล้วว่า
ใช่ครับล่าสุด1 ปี 1 เดือนแล้วครับ 1ปี
ปีหนึ่งปีหนึ่งเดือน
1 เดือนแล้ว
ยังไงบ้างครับกับแอเรีย86ของเรา
ก็ รู้สึกว่ามันเป็น ยังไงอะแบบรู้สึกอบอุ่นอะรู้สึกเป็นความรักที่อบอุ่นมากแบบที่ แฟนคลับแบบ อยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับไปตามงานแฟนคลับก็มา support ตลอดอะไรเงี้ยครับก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆนะครับที่แบบ support ตลอดใช่ขอบคุณจริงๆครับ
อ๋อพี่ก้องเราก่อนว่าเดี๋ยวจะมี fan meet คู่ของเรา
อ๋อเป็นของ
เออ
เป็นของพี่เล็กที่รักครับ
พี่มีนที่รักใช่
มีนปิง To My Dear นะครับก็ถ้าตอนนี้ใครยังไม่มีบัตรก็สามารถไปกดได้ในแอป
อ่า
The Concert นะครับผม
ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมของโชว์
ก็ครับผมก็เริ่มซ้อมนะครับตอนนี้ก็
อะไรยังไงบ้าง ครับ
วันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้นะครับก็เรียนเชิญแฟนคลับทุกๆคนมา meeting fan meeting ครั้งนี้ด้วยนะครับ
ความพิเศษอะไรจะได้เห็นกันบ้างความ
ความพิเศษ
fan meet ที่เรา
แน่นอนว่าทุกครั้งที่เรามี fan meeting นี่คือพิเศษอยู่แล้ว
อ่า
เราเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้ทุกคนแน่นอนครับผม
ตอนนี้คือซ้อมหนังโชว์อะไร
ใช่ก็ซ้อมนะครับเริ่มซ้อมแล้วครับ
แล้วพี่มีนมาก็
ใช่พี่มีนมาก็เดี๋ยวก็ ส่วนที่พี่มีนขาดหายไปเดี๋ยวพี่มีนกลับมาก็เดี๋ยวมาซ้อมต่อกันใช่ครับ
อันนี้เขาไปกี่วันนะ
พี่มีนไปพี่มีนน่ากลับวันที่18 18ใช่ ไปนานมากก็แบบอยากไปอยากคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คิดถึงใช่ไหมล่ะเขามีส่งอะไรมาบอกไหม
เอออยากไปใช่ เขาก็ เฮ้ยเมื่อวานผมแบบกำลังนั่งแท็กซี่กลับ แล้วปิงนั่งกับเจ้อยู่แล้วเจ้บอกว่าเฮ้ยปิงพี่ก้องตกเครื่อง พูดจบปุ๊บหนึ่งวิพี่ก้องโทรศัพท์มาเลยแล้วก็บอกว่าแบบเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ถามใคร แต่พี่ก้องโทรมาหนึ่งวิปุ๊บเอ้ยปิงเจ้บอกว่าพี่ก้องตกเครื่องหนึ่งวิปุ๊บแล้วพี่ก้องก็โทรมาเลย เหมือนได้ยิน
ก็เป็นอย่างที่ต้องกินที่ต่างกัน
ได้
อ่ะบอก กลับมาได้มีการพูดการติดตาม ที่
ครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าช่วงกลางปีนี้จะมีซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะครับ on ทาง Viu Original นะครับผมก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้พี่มีนจะมีละครเรื่อง
ใช่ใช่
รักท่วมทุ่งนะครับช่อง3เวลา1 ทุ่มนะครับก็จันทร์ถึงศุกร์
เป็น
จันทร์ถึงศุกร์
หนึ่งทุ่มครับ
จันทร์ถึงศุกร์
ตอนเย็น
อ๋อโอเคก็ฝากทุกคนไปรับชมด้วยนะครับรักท่วมทุ่งครับเตมอนฮะเตมอนใช่
ก็ต้อง
<laughs>
โอเคไม่ต้องครับลูก ไม่มีหมิ่น โอเค โอเคเนาะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ถ่ายรูป